แกงจืด แกงจืดพี่น้อง แกงจืดเด้อ เฮากำลังแกงจืดพี่น้อง แกงจืดใส่ร่อน สบายดี สบายดีเด้อ FC มาพบพ้อกับช่องทิพย์น้อยร้อยลีลา มาพบพ้อกันตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศก็ครึ้มๆ คือฝนสิตก ป้าเอาอา น้าบ่าวน้าสาว ที่อยู่ใกล้และไกล กินข้าวแล้วบ่ กดไลค์กดคอมเมนต์ช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาแหน่เด้อ น้าบ่าวน้าสาว ผู้ใดที่เข้ามา กดไลค์กดคอมเมนต์ก็ขอให้ปังๆ เฮงๆ หม้อเฮากำลังฟดเลยพี่น้อง โอ้ย น้ำซุปมันเป็นตาแซ่บเลย เฮาใส่คะนอสองก้อนอันนี้ได้ โอ้ อันน่ะ ปลาหมึกเฮาเหลือแต่มื้อคืนนี่ เหลือแต่ตอนกินซี้นดาด เหลือมื้อคืนนี่ ปูอัดก็เหลือประมาณห้าหกอัน ปลาหมึกก็เหลือหน่อยหนึ่ง ก็เลยจะเอามาต้มจืด แกงจืดให้ลูก <coughs> ก่อนไปโรงเรียนพี่น้อง นี่ดิ มันสิเป็นหมึกแบบนี้ แล้วก็ปูอัดนี่ดิ แล้วก็ปลาดอลลี่ เหลือกินมื้อคืนนี่พี่น้อง สิเอามาแกงจืด แกงจืดเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะ เฮาใส่ร่อนหน่อยนึง แล้วก็ใส่กะหล่ำ ใส่ร่อนกับกะหล่ำ แล้วก็หัวผักบั่วใหญ่พี่น้อง ดีหวัด ดีหวัด เหมาะสำหรับเด็กน้อย หัวผักบั่วใหญ่ กินดีหวัดเด้อ โอ้ ใส่เอาหัวผักบั่วลงก่อน หัวผักบั่วใหญ่ ฟดแล้วพี่น้อง หม้อฟดแล้วเด้อ หม้อฟดแล้ว ปลาหมึกเหลือแต่มื้อคืนนี่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาหมึกเหลือแต่มื้อคืนนี่ แล้วได้พี่น้อง สุกแล้วได้ เอาผักลงแล้วก็สุกแล้วก็ปรุงรส เอาผัก ພໍດີແຊບ. ສຸກแລ້ว ไปกินกันบาดนี้ สบายดี สบายดีเด้อ FC มา มาพี่น้อง มากินข้าวแล้วบัดนี้ มากินลูก
กินอันไหน
นี่นี่ ปูอัดนี่ ตักเอาลูก
ข้อยบ่อยาก
บ่อยากอีกแล้วลูก บ่อยากก็บ่กิน ข้อยสิกินเอง
แล้วข้อยอยากกินอันนี้
เอาบ่วงตักเอา ตักใส่ถ้วยลูก
แซ่บหอยมาก
นี่ ว้าว ปลาหมึก ปูอัด มากินลูก
เนี่ยพอแล้ว
ปูอัดหลายลิ ปลาหมึกหลายลิ
อะไร
ไปเอาปลาส้มมากินก่อน ลืม
ไม่ใช่
เอาปลาส้มแป๊บนึง
อยู่ใส
ส้มปลาเนาะ ส้มปลา โอ้ นิดหน่อย กินแล้ว นี่นะ ส้มอันนี้พี่น้อง ส้มปลา สาวนางเอาให้วานนี้ ก็คิดอยากจะจ่ออยู่ ก็ลืม พากันคิดสวดเบิ่ง มากินกับข้าวเจ้าซะมัน ส้มปลานี่สิเจ้า ปลาส้ม สาวนางเอาให้ เราเฮ็ดเองอยู่นี่
แซ่บ รอดูปะ แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย พี่น้องแซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาบาบแล้ว
แซ่บพี่น้อง
กินแล้ว กิน กิน ยังไปอาบน้ำนะ
บ่อาบ แม่บ่ต้องไปโรงเรียนบ่
ไปแล้ว
ถ้ามาแข่งคนจะเรียน
นี่ลูกปลาลูกเอามา ปลาดอนเร็ว
ว้าว
เนื้อปลา
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายกะเว้าแล้ว
พี่น้องแซ่บไปหลาย
แซ่บหลาย
พี่น้องแซ่บหลายหลาย แต่คือมันเหมือนอะไรอย่าง
เผ็ดนี่เผ็ดเลย
ไม่ยังนี่
ปลาลูก กินกับข้าวเหนียวแล้วแซ่บ ส้มปลานะ
ผสมปลา
ข้าวหน้าค่ะ โยสิทธิ์แล้ว
เนี่ยเอานี่
เอา ยับตั้งเขาไหมลูก
เนี่ยตั้งไว้ให้แม่
เป็นลูก คายทิ้มแหละ
มาแดงแกมยำ
เพิ่นเฮ็ดคือส้มปลาน้อยนี่พี่น้อง ใส่มะเขือคือ แล้วว่าปลาขาว โตส่ำ 2 นิ้ว แซ่บแต่เราเฮ็ดนะ เพิ่นเอาให้ข้อย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เออ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่ลูก
แซ่บพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดี สบายดีควรเอ้ย ยินดีที่เป็นมาบอกกัน
ห้องไหน เอาลูกปลามาเบิ่งนะ สบายดี
วันไหนเหมือนมาหยังนี่ นี่ยังนี่
ปลาหมึก
ยังนี่
ปลาหมึก
ยังนี่
ปลาหมึก เออ กินมาข่าวฮะ
มีปลาหมึกบ่
กินมาข่าวลง
ไปเอาไม่ค่อยเดินนะ
มันยัง จกปากจกคอไป เอายังอยู่นี่
มันก็เอาเนี่ย เอาเนี่ย
ก็อื้นแล้ว เนี่ยเราก็อื้นนะ
เนี่ย เอ้ย ปลาน้อยเลย นี่ปลาน้อยอยู่นะ น่ะ เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เผ็ดในใส
ในสวยมันก็เผ็ดแหละ
เผ็ดในใสฮะ
ในสวย
แม่ไปสั่งหมากเผ็ด
นี่ไม่สั่งหมากเผ็ดวะ ไม่สั่งหมากเผ็ด เนี่ยมันยังนี่ ไม่ยังนี่
มาคือโหด
เอากินบ่
ไม่ได้ข้าวเหนียวเด้ บ่ได้นึ่ง
ยังก็ได้อะ ก็ได้
เผ็ดในใส่
ไม่ใช่เอาแซวหนึ่ง บ่อยาก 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 อึบ อึบ บ่อยาก
กินบ่รอดนะ
เลยกินร้อน เนี่ยกินร้อน มาร้อนเด้
ทิดน้อยก็บ่กินข้าวพี่น้องอะ
มันเหม็นร้อน แบบปุ้น
คาคอเลยตัวนั้นเอาออกไหม คายออกไหม
ยำได้
ยำได้ก็ ยำบ่ได้ ปีโป้ ปีโป้ เอ๊ะ
ปีโป้ เอ๊ะ
กินร่อนพี่น้อง บ่กินข้าว กินร่อน เพราะว่าข้อยใส่ร่อนนำเด้ ร่อนก็เหลือหน่อยหนึ่ง ก็เลยใส่ร่อนนำแกงจืด กินร่อน กิน อิ่มแล้ว
ไม่ได้อิ่ม ไม่ได้อิ่มอะ
มาสองสามโตแล้วพี่น้อง ปลาจ๋อม ต้มปลาจ๋อมเนาะ
อยากกินปลาหมึก
ฮะ
กินอันนี้
ปูอัด
เอาไปเอาออก
กินดีๆ ได้ไหม ใส่ปากเจือไหม นี่เหรอมะ ฝากติดตามช่องทิพย์น้อยร้อยลีลาหน่อยเด้อ ลุงป้าอาว ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้แน่ ทิพย์น้อย มาพี่ก่อน สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย พี่ลูก สบายดี